และเราก็จะปิดท้าย อันนี้ สั้นๆมีการแชร์คลิปหญิงคนหนึ่ง
อืม
ทำท่าอาภาพระวัง
ค่ะ
เอาลักษณะเหมือนเชือกหรือสายไฟลัดคอลูกน้องวัยขวบกว่า โดยไม่สนใจเสียงร้องของลูก แล้วก็บอกว่ายังไง
บอกมึงเป็นคนกดดันให้กูทำแบบนี้เอง
นี่ฮะ
ทำกูบีบกูเองนะกดดันกู กดดันให้กูเป็นแบบนี้เองนะ
ภาพเดี๋ยวต้องหยุดนะ
กดดันกู
เนี่ย คือเดี๋ยวนี้เยอะไปไหม ผัวไม่พอใจเมียก็ลงกับลูก ทำร้ายลูกขู่ เมียไม่พอใจผัวก็แบบนี้อันนี้พูดกันแบบภาษาชาวบ้าน ทราบต่อมาจากเพจเป็นหนึ่ง ประสานไปที่โรงพยาบาลบ้านโป่งราชบุรีกับพม.ออกตามหากระทั่งเจอตัวแม่เด็ก คลิปเนี่ยเกิดตั้งแต่6 เมษายน
พ่อเลี้ยงเป็นคนถ่ายคลิปไว้ค่ะ
ทราบว่าเวลาแม่ทะเลาะกับพ่อเลี้ยงลูกไม่ยอมนอนหรือเวลาลูกไม่ยอมนอน
ก็มักจะทำร้ายลูกประชดแบบนี้เป็นประจำ
นี่ ล่าสุดตำรวจก็เลยควบคุมตัวแม่เด็กมาสอบปากคำ และจะเชิญตัวตามาพูดคุย
คือตอนนี้เด็กอยู่กับตานะคะ
เนี่ย เราจะปล่อยให้เด็กที่อยู่กับแม่ที่ไม่พร้อมอย่างนี้ได้ไหม 7:41 น.เรื่องเล่าเช้านี้ได้กลับมาครับ